เอาไงดีพี่เจ้าค่ะ
ทำไงพี่
นี่คือหน้าผาแล้ว กระหม่อมฉันบอกแล้วให้จับตัวมันเลย
ใช่ จับตัวมันดีกว่าพี่เจ้าค่ะ อารักขาพระองค์ไว้อย่าให้มันมา
พ่อข้างหน้าเป็นหน้าผาพ่อ
ขอ เสียงสัตว์ อธิษฐาน
ล้อมันเอาไว้ล้อมันเอาไว้
บรรดาฟ้า
ไล่ล่ามันล้อมัน
ขอ เชิญ เทวา ข้าวอนไว้
ดูแลพระองค์ด้วย
องค์พระศรีไตรรัตน์ น ไตร ข้าคือสาย เชื้อชาติ กษัตรา หากเขาเป็น ผู้นำ ประชาชา ติ จะ ได้ขึ้น ของราช ของพื้นลา
ดูแลพระองค์ด้วย สองคนอย่าให้ใครเข้ามาได้
จะได้นั่ง ผู้นำ อยุธยา ขอให้ข้าแคล้วคลาด มัจจุมาร ให้ศัตรูเห็นข้า ไม่กล้าเข้า เชิญเจ้าป่า เจ้าเขา หากสงขาน เชิญพระอินทร์พระพรหม เอ๋ยยมบาลช่วยบันดาล
ไป เปิด
ผ่านวิมุตติ
สองคนเปิดสายใจดูแลเจ้าอย่าให้ใครเข้าใกล้พระองค์
หยุดเวรกรรม เอ่ย
มาแล้ว มาถึงหน้าผาแล้ว ไม่มีทางหนีแล้วไม่ว่ามีแต่ทางสู้อย่างเดียว
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฝนตกได้ยังไงวะเนี่ย ฟ้าผ่า หมายความยังไงวะเนี่ย
เมฆเขาไม่มีตั้งมาแต่ฟ้าผ่าขึ้นมาได้ที่มันเกิดอะไรขึ้น
มึงสี่คน เก่งนักไหมเนี่ยลงมาสู้กับกูดิวะ
เฮ้ย มึงเก่งมึงก็ขึ้นมาเลยไม่มึงต้องลงมาด้วย
อ๋อท้ากูเหรอ
ใช่
มึงท้ากูพวกเรา
ไป
ขึ้นไปลุยนะ
ระวังด้วย พ่อ
ฟ้า
ไอ้แท็ก
ด้วยความ
อะไรวะเนี่ยฮะ ฟ้าผ่าเนี่ย
มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ด้วยบารมีพระองค์แน่
เอาแล้วเว้ย
อิทธิฤทธิ์ หรือจะสู้ด้วยบุญญาฤทธิ์ มึง มึง และก็มึง จำหน้ากูไว้ให้ดีแล้วกูจะกลับมาอีกครั้ง วันนั้นแหละมึงจะรู้ว่ากูเป็นใคร
พวกมึงเห็นแล้วใช่ไหมฮะไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่แล้วก็ไอ้เบาหวาน
ไอ้ปากเสีย
ทำไม
อิทธิฤทธิ์ หรือจะสู้บุญญาฤทธิ์
ถูก
ใช่
ไอ้สองคน
มึงสองตัวเก่งนักใช่ไหม
ใช่
มึงเก่งใช่ไหม
เฮ้ย
มึงเก่งมึงลองมา
เฮ้ย
มึงเก่งปะล่ะ
เก่งสิ
มึงเก่งมากมั้ง
มา
ถ้ามึงเก่งพวกมึงขึ้นมาดีกว่ามีแรงหรือ
ใช่
มึงท้ากูเหรอ
เปล่า ท้ามาเลย
ได้งั้นจัดให้มัน
ชิวชิว บอกเลยว่าชิวชิวเพราะอะไรรู้ไหม ขนาดเจ้านายเราเนี่ย ฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เฮ้ยนั่นขนาดน้องกร กูนี่ หลานนพรัตน์เราหัวหน้า ยังไม่ได้ไม่ได้ก็หิมะลงแล้ววะเฮ้ย อิทธิฤทธิ์ หรือจะสู้ บุญญาฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ มึงสู้หลวงฤทธิ์อย่างกูไม่ได้แล้ว กูเนี่ยฤทธิ์สีดวง
เป็นไง
อยู่ครบเลย
ว่าหน้ากูเหี่ยวใช่ไหม
ฮะ
เหี่ยวไหม
บ้า หน้าตึงอย่างกับหนังตะโพน ตึงเปรี้ย
ไอสัตว์หนังตะโพนบ้านเราหย่อนทั้งนั้นอ่ะ
พี่
ไป
มึงจะไปไหน
ฮะ
มึงจะไปไหน
ผมคนสติไม่ค่อยดีพี่พูดไปเรื่อยอย่าถือสาผมเลยพี่ไปนะ ไปแล้ว
อ๋อคนบ้าแล้วมึงอะ
คนบ้าเลย
อ๋อ
เฮ้ยถึงที่กูมั่งมึงเด็ก
มึงพูดอะไร พูดอะไร
ผมรักและเคารพพวกพี่ทุกคนเลยครับ
ไป
ไปอย่าให้รู้นะไอ้เราเฮีย
เฮ้ย
มึงด่าใคร
ขอโทษเราท่านขอโทษลืม
ตามมาไป
ไปไอ้เพชรลูกพ่อ กระทืบได้กระทืบมาเลย